วิธีการเพิ่มเสียงต้นฉบับทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้น้ำหวานจะพาทุกคนไปดูวิธีการทำก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมหนึ่ง สอง สามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมถ้าไม่พลาดสาระดีๆก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ให้ทุกคนมาที่ตัวนี้นะคะ จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วให้ทุกคนเลื่อนหาคลิปวิดีโอ น้ำหวานจะเอาคลิปนี้ แล้วกดถัดไปนะคะ มุมด้านขวามือข้างล่าง จากนั้นแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นคลิปแบบนี้นะคะ วิธีการง่ายๆ ให้ทุกคนปิดเสียงตรงนี้ก่อนนะคะ กดปิดค่ะ ให้เป็นลำโพงแบบนี้นะคะ จากนั้นแล้วนะคะ ไปที่ระบบเสียงค่ะ จากนั้นนะคะ ไปที่เสียงค่ะ จากนั้นนะคะ ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะคะ อ่า คล้ายๆอัลบั้มเพลงเนาะ จิ้มไปตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะ แยกเสียงออกจากคลิปวิดีโอ จากนั้นให้ทุกคนเลือกคลิปค่ะ น้ำหวานจะใช้คลิปนี้นะคะ กดถัดไปเพิ่มค่ะ แล้วให้กดเลือกค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะเลือกตัวนี้ที่เราแยกมา ฟังก่อน แล้วก็กดบวกค่ะ แล้วเราจะฟังกันนะคะอันแรกทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากได้เสียงไหนนะคะ ทุกคนต้องไปบันทึกคลิปวิดีโอมาก่อนนะคะ วิธีการบันทึกคลิปวิดีโอนะคะ หากทุกคนไปเจอคลิปเนาะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะพาทุกคนไปบันทึก ขอยกตัวอย่างในช่องของน้ำหวานก็แล้วกันนะคะ ถ้าทุกคนต้องการเสียงนี้ ทุกคนจิ้มไปหนึ่งครั้ง แล้วให้ทุกคนมาที่ไข่ปลาสามจุด ไข่ปลาสามจุดค่ะ แล้วจากนั้นให้ทุกคนจิ้มคำว่าดาวน์โหลดคลิปรีวแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ พอทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ทุกคนก็มาทำตามขั้นตอนที่น้ำหวานบอกได้เลย